วัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ วันนี้เจอเคสนะคะ นี่เลยเห็นไหมคะ อันนี้กรณีนี้เขาเรียกว่าสิวอุดตันหัวปิดแล้วก็มีหัวเปิดนะคะ กรณีนี้ของน้องเป็นเฉพาะหน้าผากนะคะ เดี๋ยวลองไล่ดูนะคะ ที่แก้มแทบจะไม่มีเลยเห็นไหมคะ นี่เลยนะคะ เราก็มาดูกันนะคะ การเกิดสิวไม่ใช่ว่าคือมันต้องขึ้นทั่วหน้านะลูก มันขึ้นแล้วแต่นะคะ แล้วแต่เราว่าขึ้นอยู่จุดไหนนะคะ แต่ส่วนมากเลยนะคะ สิวจะชอบขึ้นตรงที่รูขุมขนกว้างๆ รูขุมขนกว้างๆ รูขุมขนเยอะๆ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะชอบขึ้น เพราะว่ามันจะอุดตามรูขุมขนนะคะ เจ็บนิดนึงนะลูก ติดไม้ พวกนี้เขาเรียกว่าสิวอุดตันใหม่ การเกิดสิวอุดตันนะคะ กดออกแล้วหายเลยไหมคะ ในเม็ดที่เรากดนะคะลูกหายนะคะ แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สามารถขึ้นอีกได้ไหม ขึ้นได้นะคะ ถ้าหากว่ารูขุมขนเรากว้างนะคะ แล้วก็อยู่ที่การ <laughs> อยู่ที่การดูแลของเรานะคะ สิวใหม่หัวมันจะนิ่ม มันจะไม่แน่น
เป็นน้ำๆด้วยเหรอคะ
ใช่ กดบางทีน้ำแตกกระจาย แต่ดีคือเขาเรียกว่าเราชำนาญ แต่ถ้าหากคนไม่ชำนาญเนี่ยค่ะ พี่กุ้งแนะนำนะคะ สิวกลุ่มนี้ห้ามกดเองนะ ถ้าหนูกดเองนะคะ มันจะทิ้งรอยเลยแหละ อันนี้หัวใหญ่
ถลอก
ถูก แต่ถ้าพี่กุ้งกดเนี่ยค่ะ หรือว่าลูกศิษย์พี่กุ้งกดให้นะคะ รอยของเราแทบไม่เกิด ถ้าหากลูกค้ากังวลนะคะ ในเรื่องของการรอยดำจากสิวนะคะ พี่กุ้งแนะนำให้ใช้ครีมตามคำแนะนำของเรานะคะ จะดีขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็ไวด้วย เนี่ยสังเกตสิคะตามรูของขนจริงๆ
เหมือนเขากันขนหรือเปล่า
คือขึ้นตามขนเลยอะ เห็นไหมคะ เม็ดนูนๆเมื่อกี้หายเรียบไปกับตาเลยนะคะ ออกปุ๊บหายเลยนะคะ เดี๋ยวไล่มาดูนิดนึงนะคะ นิดนึงนะลูก ที่แก้มน้องแทบไม่มีเลยค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ เมื่อกี้นะคะ ฝั่งนู้นเสร็จแล้วนี่เห็นไหมคะ กดเนื้อผิวไม่เสียเลยนะคะ หัวสิวออกล้วนๆเลยนะคะ ก็มาดูฝั่งนี้ให้ ใครที่ชอบกันขนนะคะ นี่เลยพี่กุ้งบอกเลย นี่คือการขน หนูกันขนหน้าใช่ไหมลูก นั่นแหละนะคะ ประเด็นของการที่ทำให้เกิดสิวอุดตันได้ง่ายคือการกันขนหน้านะลูกนะ ถ้าเลี่ยงได้พี่กุ้งแนะนำให้เลี่ยงนะคะ อันนี้คือไม่ใช่สิวนะคะ อันนี้คือกระเนื้อนะคะ ถ้าเลี่ยงได้อย่ากันขนหน้านะคะ เพราะว่าการกันขนหน้าคือการเปิดรูขุมขนให้กว้าง พอเปิดรูขุมขนให้กว้าง การอุดตันของสิวก็เกิดขึ้นได้ง่าย การอุดตันก็คือเกิดจากคราบเหงื่อคราบไคลคราบครีมนะคะ ที่เราใช้เม้มปากนิดนึงค่ะลูก จะเสร็จแล้วค่ะ โอเคนะคะ นี่คือเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยเลย มีที่เยอะที่สุดก็คือหน้าผาก หลังจากเราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ แล้วเราจะมาฆ่าเชื้อนะคะ <laughs> เราจะมาฆ่าเชื้อด้วยตัวละลาย เอ้ย ขอโทษค่ะ ด้วยตัวยางลบนะคะ เพราะของน้องก็คือสิวอุดตันไม่ได้เยอะ แล้วก็เป็นสิวใหม่นะคะ เราเน้นที่สุดก็คือรอยดำจากสิวนะคะ
ป้องกันรอยสิว
ใช่ ป้องกันรอยจากสิวนะคะ ก็คือตัวยางลบค่ะนะคะ มาร์กลดรอยแดงด้วยอะโลเวล่าเจลค่ะ เป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวนะคะ สุดท้ายเลยนะคะ มาร์กล้างสารพิษผิวด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูผิวนะคะ ล้างสารพิษสารเคมีสารตกค้างที่อยู่ใต้ผิว ทำให้ผิวของลูกค้านะคะ ไม่แดงลดการอักเสบ แล้วก็หลังจากกดสิวจะไม่ทิ้งรอยดำจากสิวนะคะ ขอบคุณค่ะ